ด่วนรัฐแจ้งข่าวดี ประชาชนทั่วประเทศ มีผลตั้งแต่เดือนกันยายน 2566 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ คณะรัฐมนตรี ไฟเขียว ปรับลดค่าไฟฟ้าเหลือ 3.99 บาทต่อหน่วย เริ่มทันทีรอบบิลเดือนกันยายนนี้ นายชัยวัชรงค์โฆษกรัฐบาล เผยที่ประชุม คณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2566 รับทราบการรายงานของนายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เกี่ยวกับมาตรการลดค่าไฟฟ้า เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนจากสถานการณ์ราคาพลังงาน โดยผลการหารือกับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือ กกพ.สามารถปรับลดอัตราค่าไฟจากเดิมที่ราคา 4.10 บาทต่อหน่วย ลดเหลือ 3.99 บาทต่อหน่วย โดยให้มีผลทันทีตั้งแต่รอบบิลเดือนกันยายน ถึงเดือนธันวาคม 2566 สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ